เพลงที่มีความเกี่ยวข้องกับอาชีพ เพลงที่หนึ่งนัดค่ะ
โอ้ตั้งเลยครับ
ฟังแน่ไหม
จ่าดาจ่าดำจ่าดำ
ไม่ได้ จ่าดำไม่ใช่ชื่อคน
เฮ้ยทุกคนทุกคนครับทุกคนเดี๋ยว พวกคุณอคติแล้วอย่างงี้
เราลองร้องก่อนเราร้องก่อนเราร้อง
จ่าดาจ่าดำจ่าดำจ่าดำจ่าดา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 แม่งร้อยกว่าจ่า
ไอ้เหี้ยไม่มีหมดเลย มันเขาทำครับเขาไม่ได้แบบว่าจ่าดำจ่าดำ
อ้าว
โต๊ะหมู่ชาบูค่ะ
หิว
นี่ต้องเจอกับอะไร
น้ำในแก้วคืออะไรครับ
น้ำชาปกติน้ำชา
การโคจรมาเจอกันของตู้ซ่อนหมีและบาลามาศค่ะ
สวัสดีครับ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 การอาโคจรมาเจอกัน
โคจร
เดี๋ยวให้ทั้งสองทีมแนะนำตัวก่อนละกันว่าชื่ออะไรยังไงกันบ้าง
แนะนัวตำเลย
ได้
เชิญครับ
กูถ่ายไม่เสร็จเลย เริ่ม
ครับผมสวัสดีครับพิมพ์ครับกล้องไหนกล้องนี้สวัสดีครับพิมพ์ครับจากตู้ซ่อนหมีครับผม
สวัสดีครับผมนัดบางละมาดครับผม
เสียงเข้มมาก
สวัสดีค่ะใบตองค่ะตู้ซ่อนหมีค่ะ
สุดหล่อ
ไอ้นี่เขินแล้ว
สุดหล่อแนะนำตัวหน่อยลูก
สุดหล่อ
สวัสดีครับผมสุดหล่อเลยดีกว่า
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
สวัสดีครับผมสุดหล่อหมีบาลามาศ ถึงจะไม่หล่อจริงแต่เป็นฉายาที่คนตั้งให้ครับ
โอ้ยแต่เราว่าหล่อนะ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
สวัสดีค่ะหมอตู้ซ่อนหมีค่ะ
ติดตามมอสอยู่ ติดตามมอสอยู่ครับ
ไม่
กินน้ำเลยแก้เขิน
บอกให้รู้เฉย
โทษนะครับอันนี้ผมแนะนำตัวได้ยังครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับก้าบางละมาดครับ
สวัสดีครับผมป๋าบางละมาดครับผม
อ่ะนี่คือการโคจรมาเจอกันของสองช่องนะคะเกมนี้คือเกมโต๊ะหมู่ชาบูร้องได้ให้กิน
ครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
อ๋อโทษทีผมหิวผมจะพุ่งตัวเดียวเลย
คุณจะได้กินก็ต่อเมื่อคุณร้องได้
ครับ
เราจะเล่นกันทั้งหมด 5 รอบ 5 โจทย์ ในแต่ละรอบร้องได้แค่ 5 เพลงเท่านั้น คนที่เล่นแล้วสามารถเล่นเพื่อเก็บคะแนนได้ แต่ต้องกดใหม่ในรอบนั้นๆนะ
ครับกดใหม่ครับ ได้
ร้องได้จะได้กินในรอบนั้น และถ้ารอบนั้นคุณร้องไม่ได้คุณก็จะไม่ได้กินในรอบนั้น รอบที่ 1 รอบที่ 2 เพลงละ 1 คะแนน รอบที่ 3 รอบที่ 4 เพลงละ 2 คะแนน และรอบที่ 5 เพลงละ 3 คะแนนนะคะ ถ้าเพื่อน ร้องแล้วคุณรู้สึกว่าเพลงนั้นไม่เข้ากับโจทย์ คัดค้านได้
ครับ
คุณคัดค้านได้เขาจะโดนลบ1คะแนน นะคะทันที
แล้วถ้าเราค้านแล้วแบบค้านผิดเราโดนลบไหม
ไม่โดนค่ะไม่โดน แค่ต้องหามติให้ได้ว่าเขาคนนี้ร้องไม่ตรงกับโจทย์
อันนี้ไม่มีทีม
ไม่มีทีมอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ทุกคนได้กินกันก่อนสัก
โอ้
ให้กินกันก่อนสักหนึ่งรอบก่อนที่เราจะเริ่มเกมจริงอ่ะทานค่ะเชิญได้เลย มาในรอบที่หนึ่งเพลงละ1คะแนนนะคะขอทุกคนเอามือขวาจับติ่งหูนะคะ ก้าเอามือจับติ่งหู
หูมึงจะถือจับหูมาทำไม
เพลงจากศิลปินดูโอค่ะ พี่ใบค่ะ
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อย
ผ้าเช็ดหน้านะคะเพลงที่สอง ยังค่ะ
ครับยังครับ
ไปรีบก่อน
เดี๋ยวมันลืม
เพลงที่สองกดค่ะกดค่ะ
อ๋อกดเลย
ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตาเคยฟังเปล่า
ดูไม่เสียตาใช่เปล่าดูดีนะ
ดูไม่ดูไม่ ดูไม่จ้ะ
เพลงที่สาม กดค่ะ
ผม
นี่ว่านี่นะนี่ว่านี่ กดเร็วมากนะครับ
ผมว่าผม
กดค่ะ กดค่ะ พิมพ์ค่ะ
โอ้ no no อย่างนี้ต้องใจไม่ดีโอ้ no no เห็นแค่ผมมันจะเป็นฝันแล้ว
มันเป็นไรลูก
อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้
เพลงที่สี่กดค่ะ กดค่ะ กดค่ะ
ไม่ได้แล้ว
ผมแล้วผมเป็นผม
รักค่ะ
รักคือดวงจันทร์
อันนี้สามคนเนี่ย
ทำไมครับทำไมครับ
สาวพี่ใบว่ายังไงคะ
สาว
สาว
ลงดวงใจ
ฉันได้แต่ฝัน
ถือว่าคัดค้านไหมคะ
คัดค้านค่ะ
ยังไม่ได้คะแนนคุณก็โดนลบไปแล้วหนึ่งนะคะ
ไอ้เหี้ยมั่นใจซะด้วยเมื่อกี้
ตายแล้ว
เพลงที่ 4 อีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะ หมีค่ะ
เอาไปโอมาบอยโอมาบอย
ขอเต้นได้ไหมขอเต้นได้ไหมคะ
โอมาบอย โอมาบอยเบเบ้
ครับ
ขา
อันนี้เขาต้องแบ่งคะแนนคู่นะครับ
อ๋อเต้นด้วยกัน
เพลงสุดท้ายในรอบนี้นะคะ คนที่ได้กินแน่ๆคือป๋าหมีพี่ใบและฮิมนะคะ คนที่เหลือเล่นเพื่อเก็บคะแนนต่อได้นะคะ เพลงที่ 5กดค่ะกดค่ะกดค่ะ ฮิมค่ะ
โอ้ย
จริงค่ะ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ใครยังไม่ได้กินนะ
มึงร้องก่อนค่ะ
ร้องเลย
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
โอเค และคนที่ได้ทานในรอบที่หนึ่งนะคะป๋าหมีพี่ใบและฮิม รอบที่2นะคะ เพลงละ1คะแนนเช่นเดิมนะคะ
ครับ
ทุกคนจับหู โจทย์ข้อที่2คือเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอาชีพ อาชีพ นัดค่ะ
รถไฟรถไทยรถตำรวจ อะไร
ถ้าเพลงลูกทุ่งนี่กูเถียงขาดใจเลย
เขาขับรถ
เครื่องมา
ร้องค่ะร้องค่ะเชิญค่ะ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะรถไฟรถไฟรถตำรวจด่วนรถพยาบาล ร้องยังไงวะ
ไอ้เหี้ยแม่นเนื้อด้วย
ขอได้ฮึมมาให้ฮึมมาแล้วได้เลย
ไม่
ติดลบไป
เดี๋ยวกูร้องให้ฟัง
ติดลบอีกแล้วเหรอ
แต่ว่ากูจะกดก่อน ไม่ได้ครับติดลบครับ
รอบนี้จะไม่ลบแต่ว่าเพื่อนในวงให้ไหมคะ
ไม่ รถไฟรถไฟรถตำรวจไอ้นี่มันเป็นพาหนะ
มันเป็นอาชีพ
อาชีพรถไฟ
อาชีพรถไฟเนี่ย
ทหารรถไฟรถตำรวจ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ ป่าคัดค้านไหมคะ
คัดค้าน
ทั้งวงเห็นด้วยกับป่าไหมคะ
เห็นด้วย
ครับเก่งมาก
มันร้องยังไงด้วย
ลบนัดหนึ่งคะแนนค่ะที่ป่าร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
ทับบกทับ
เรือทับอากาศ
มันมีอากาศร้องเพลงด้วยมันร้อง
ทหารรถไฟตำรวจ
แล้วรถไฟกูมาได้ยังไงแล้วรถไฟกูมาได้ยังไง รถไฟรถไฟรถตำรวจ
อ่ะอีกรอบหนึงนะคะเพลงที่มีความเกี่ยวข้องกับอาชีพเพลงที่หนึ่งกดท่ากดท่ากดท่าโอ้ย
ครับ
ผมว่าผมค่อยๆนะคะหมีค่ะ
ยอดแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแข่งเก้าเก้ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสาแต่ขึ้นสนิมบ่ได้ใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราไทยครับผม
อันนี้ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
น้ำตาจัดหูครับ
ยศมาเลย
น้ำตาจ่าโท
เพลงที่หนึ่งพี่หมีรับไปหนึ่งคะแนนค่ะ
ผมได้แล้วผมได้แล้ว
ทุกคนจับติ่งหูเพลงที่สองเกี่ยวกับอาชีพนะคะกดท่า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  นัดค่ะ
ตั้งเลยครับ
ฟังแน่เลย
จ่าดาจ่าดำจ่าดำ
ไม่ได้
เฮ้ย เดี๋ยว พวกคุณอคติแล้วอย่างงี้
อะไรต้องร้องก่อนร้องก่อน
จ่าดำอะไร
จ่าดาจ่าดำจ่าดำจ่าดำจ่าดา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 แม่งร้อยกว่าจ่า
ไอ้เหี้ยไม่มีหมดเลย
มันเขาทำครับเขาไม่ได้แบบว่าจ่าดำจ่าดำอ้าว
จ่าดาจ่าอาชีพนะ
อ้าวทั้งวงคิดว่าเพลงนี้เกี่ยวกับอาชีพไหมคะ
ไปดูมุกตลกเยอะไงไอ้เหี้ยจ่าดำจ่าดำ
คุณติดตลกนะคะลบไปอีกหนึ่ง เพลงที่สองเพลงที่เกี่ยวข้องกับอาชีพกดค่ะ
ผมว่าผม
จริง
ผมไวกว่าพี่ฮิม
ฮิมค่ะ
โอ้ยเขาไวจริง
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ
พี่ฮิมได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ
อย่างนี้ได้ไหมมึงไปจ่าดำไปเลย
จ่าดาบอะไรอ่ะ
เขาชื่อคุณครูเปล่า
อ้าวมาเพลงที่สามนะพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะ ป๋าค่ะ
จอมอคนจน เต็บเต็บเต็บรอนะที่เฝ้ายืนสู้เราลายเดี๋ยวมา ได้รับจดหมายน้องชมชายเจ้าส่งถึงอยู่กลางพนาเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ไม่บอกเลยนะ
ไม่ให้แล้ว
ผมขอถ้าสมมติว่าไม่มีอาชีพผมติดลบนะ
ได้
ต้องมานั่งฟังอะไรก็ไม่รู้
เสียงปืนปังปึง
คัดค้านครับคัดค้าน
ครับยาวไปครับ ยาวไปครับ
เอาว่า
แต่เดี๋ยวผมฟังเนื้อหาเนี่ยเขายืนถือปืนสู้
กูจ่าดำเลยเมื่อกี้ไม่ได้เลยไม่ต้องมาเนื้อหา
มึงเป็นฮัมมึงเป็นฮัม
ไม่ใช่คำเป็นคำเลย
อ้าวมึงเป็น
เวลาไปเปิดเนื้อตรงเนี้ยมันเขียนจ่าดำเลย
บ้านกูเขียนจาดำ
ไม่ได้ครับยาว
ฝั่งนี้ไม่มีอาชีพนะคะ
ไม่มีอาชีพ
เขาถือปืนนะ
ใครอ่ะ
เด็กแถวบ้านผมก็ถือปืน
วันสงกรานต์เปล่าที่ร้องอ่ะ
เขาสู้เหล่าร้ายบ้านนี่บ้านผมสู้เหล่าร้าย
โอ้โหอุลตร้าแมนก็มี
ใช่
อ้าวเพลงนี้ทุกคนมีมติว่า
ไม่
-1 คะแนนนะคะมาต่อมาเพลงที่3นะคะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะ
ผมว่าผม
นัชชาแน่นอน
อันนี้ผมไวมาก
ฮิมค่ะ
Thank you teacher
เขาไม่แนวครูหมดเลยนะครับเนี่ย
อาชีพซ้ำค่ะ
เขาไม่ได้บอกไม่ให้ซ้ำครับ
ไม่ได้ว่าที่พูดเฉยๆพูดลอยๆพูดเฉย
ให้ค่ะ1คะแนนเพลงที่4นะคะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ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  พี่ใบค่ะ
ๆไม่อะไร
ถอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังที่ลดลาคนเขาคานำว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน
เกือบแล้ว
อ่ะรอบนี้นะคะเหลืออีกหนึ่งเพลงแต่ว่าคนที่ได้กินแน่ๆมีหมีพี่ใบและพี่ฮิมนะคะ
มีชื่อนัดแน่นอน
เพลงสุดท้ายถ้าพร้อมแล้วกดกดกด
ผมว่าผมคือผมไวมากผมมาก่อนใครเลย
เราได้กินแน่ๆแล้วเราอ่ะได้กินแน่ๆแล้ว
แต่ผมจะเก็บคะแนน
ฮิมค่ะ
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมากกว่าวินมอเตอร์ไซค์
อยู่ในกทม
วินมอเตอร์ไซค์ได้ค่ะ รอบที่2นะคะพี่หมีพี่ใบและพี่ฮิมเชิญทานได้ในรอบที่2ค่ะ มารอบที่ 3 ค่ะ
ครับ
รอบนี้เพลงละ 2 คะแนนนะคะ
โอ้ย2 คะแนน
นัดยังอาจจะตามทันนะคะนัดอาจจะตามทัน โจทย์รอบที่ 3 เพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการมึนเมายังถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะ ผม นัดค่ะ
เฮ้ยไอ้นั่นอีกแล้วมึงไม่ได้หรอก
ได้
อะไร
มา
หมดไม่เหลือแล้วแก้วของสองเราที่เคยวางเปล่า
ให้ ถือว่าให้นัดจ้าได้2 คะแนน
มันเริ่มท้อแล้วอะ
มาเพลงที่2ถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะกดค่ะกดค่ะพิมพ์ค่ะ
เมา มาก
แย่งเฉยเลยอ่ะ
ไปพักก่อนกลับไปนอนหาน้ำร้อนกินสักแก้ว
โอเคพี่พิมพ์ได้ไป2 คะแนน เพลงที่3ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ กดค่ะ กดค่ะ พี่ใบค่ะ
โอ้เราจ๋าในลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักริมนานา
เพลงที่4ถ้าพร้อมแล้ว ฝั่งนี้สู้เขานะฝั่งนี้กดค่ะกดค่ะกดค่ะ
หมอได้มันมาว่ะ
หมอค่ะ
จริงเหรอวิเพลงนี้จะได้ไหมไม่เมาไอ้น้องคืนนี้พี่จองโต๊ะมุมด้านไหน ขอไฟสลัวสลัว
รู้ตัว
วันนี้พี่เป็นราชาราชาอกหัก
มอสได้ไหมค่ะ
เนื้อผิดครับเนื้อผิดครับ
เอานะ มา4 เพลงผ่านไปนะคะมีมอสพี่ใบนัทและฮิมจะได้กินนะคะ พี่ก้ายังไม่มีคะแนนและยังไม่เคยถูกลบและยังไม่เคยร้องเลยผมสู้เขานะลูก
ครับ
เพลงที่5กดค่ะกดค่ะ
เฮ้ยเอาแล้วเข้ามาแล้วเหรอเนี่ยเขาไวมาก
โจอี้บอยครับเมาเอาไหมอ่ะ
ค่ะ
เมาเอาไหมอ่ะ เมาเอาไหมอ่ะ
ได้ไป ในรอบสุดท้ายในรอบที่3นี้นะคะมอสพี่ใบนัทพี่ฮิมได้ทานค่ะ
เย้
ยินดีด้วยครับผม
น้ำไม่แห้งแล้ว
ในรอบที่4นะคะเพลงที่4มีโจทย์ว่าเพลงประกอบหนังหรือละครผีค่ะ มาเจอค่ะ
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ชีวิตดูเปลี่ยนไป ต่อไหม ยังอ้างว้างยังเสียใจเหลือเพียงแต่ความเงียบเหงา
และรอบนี้มอสได้ร้องแต่มอสจะไม่กินนะคะ อยากร้องอยากร้องเพลงที่สองกดค่ะกดค่ะกดค่ะ
ผมว่าผมไวมากจริง
ทีมค่ะ
เจ้าคือทายาท คนต่อไป
เพลงนี้เป็นผีไหมคะ
จริงๆเป็นปีศาจ
เป็นปีศาจ
เป็นผีครับ
เป็นปีศาจอยู่
เขาเป็นปีศาจ
เป็นอสูรอสูรเป็นอสุรกาย
แต่อสูรกับผี แต่เขาน่ากลัวเหมือนกันครับ
ทั้งวงมีความเห็นว่ายังไงคะ
ให้ดีกว่า
ไม่ได้ครับประธาน
ไม่น้องไม่มันเป็นอสุรกาย
จริงๆแล้ว
มันต้องแยก
อสูรเนี่ย
category
ไม่ใช่ผี
ใช่
แต่มันคล้ายๆกัน
พี่ไม่อิ่มอ่ะ
ถือว่าข้อนี้ คัดค้านสำเร็จไม่ได้คะแนนนะโดนหักไป1คะแนนค่ะ เพลงที่2อีก1รอบนะคะ กดค่ะ
Oh my god Oh my god
ป่า พี่กลัวป่าสุดๆมอสค่ะ
เพราะว่าใจ กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจากไป
แพงใช่ไหม
สี่แพร่งค่ะ
ได้เด้อ
เพลงที่3กดค่ะกดค่ะกดค่ะ
โอ้
กล้าค่ะ
ไอ้เหี้ยเขาเดินถอยหลัง
ฝากเอาไว้ในกาย
เย้
เพลงที่4กดค่ะกดค่ะกดค่ะ
เฮ้ยพี่หมีได้
ต้องผีจริงๆนะเอาแบบว่าน่ากลัวนะเอาแบบว่าน่ากลัวนะ เอาแบบว่าน่ากลัวนะ
จ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้า จ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้า
เพลงอาชีพครับ
น้าผีครับเขามีน้าผีในเรื่อง น้าผี เป็นน้าผีโครงกะโหลกไง
ผมก็มีผีนะ
น้ำมีน้าผี
ไม่ได้ผมไม่ได้
มันเป็นเพลงอาชีพครับ
เป็นเพลงอะไรนะคะ
เพลงอาชีพ
เพราะว่า
จ่ามาจ้าจริงจ่า
เขาพูดเหตุผล
จ่ามาจ้าจริงจ่า
เห็นด้วยเห็นด้วยครับ
สรุปแล้วเพลงจ๊ะทิงจามีผีไหมคะ
มีผีครับมีน้าผีออกมาเต้นด้วยถ้าเราเข้าไปดูมีน้าผีออกมาเต้น
ไม่แต่ถ้าบอกว่ามันคือแอนิเมชันหรือละครผีหรือการ์ตูนผีมันไม่ใช่
ไม่ใช่ เพราะเราโจทย์คือเพลงของเพลงประกอบหนังและละครผีนะคะ
เพลงประกอบหนังและละคร
ใช่
อ๋อ โอเคครับ
นะคะรอบนี้พี่หมีลบ1คะแนนเพลงที่4นะคะเพลงที่4นะคะพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะ
ฉันเอง
เฮ้ยเขาอยากร้องครับยังมีเพลงยังไม่ร้องอ่ะ
ป๋าค่ะ
เป็นเปรตวัดสุทัศน์ตาม ได้ นี่ มา 4-5 เมตรเลย
โอ้ได้
ยังไงก็เปรต
เพลงนี้ได้นะคะพี่ป๋าได้ไป2คะแนน ในรอบนี้เหลืออีกหนึ่งเพลงแต่คนที่ได้ทานแน่ๆมีป๋ากล้าแล้วก็มอสนะคะ
ทางเรา
เพลงสุดท้ายของรอบนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ท่าก็ท่าก็ท่า
อุ้ยไม่ได้แล้วอ่ะ
เพลงอะไรวะเพลงอะไรวะคิดไม่ออกเลยอ่ะ
หนูอยากกลับบ้าน กลับบ้าน
ผมเพลงที่พี่ตองร้องมาแต่ละเพลงผมแบบว่า
อะไรอ่ะ
คิด
ไม่ถึงเลย
นึกถึง ช่วงเวลานั้นที่แบบว่าอยู่กันเป็นครอบครัว
ใช่ไหม
ดูกัน
พี่บายได้ไป2คะแนนค่ะ รอบที่4นะคะป๋ากล้ามอสและพี่บายเชิญทานได้ค่ะ และรอบที่5นะคะรอบนี้เพลงละ3คะแนน แต่ก่อนอื่นขอ recap คะแนนให้ฟังก่อนแก๊งตู้ซ่อนหมีเนี่ยนะคะมอสพี่ใบและฮิมเนี่ยตอนนี้เขามีอยู่คนละ6คะแนน คือถ้าเข้ารอบชิงเนี่ยเขา3คนคือผู้ท้าชิง3อันดับนะคะ ป๋ากับกล้ามีคนละ2คะแนน ส่วนหมีกับนัทมีคนละ1คะแนน
ตอนนี้แหละตอนนี้ผม
ในรอบนี้3คะแนนสู้ให้ได้นะคะมาทุกคนเอามือจับหูรอบที่5เพลงละ3คะแนนโจทย์คือเพลงของวงที่มีสมาชิกมากกว่า3คน เชิญค่ะ
หมดเวลาครับ
1 2
ไม่อยากจะเลี้ยวมองฉันเคยบอกตัวเองว่าคงทนไม่ได้
ได้ไปค่ะ3คะแนน วงที่มีสมาชิกมากกว่า3คนนะคะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะกล้าค่ะ
ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไรแค่นี้พอใจ
เพลงที่3ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะ
ยิ้มแน่เลยว่ะไวมาก
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป ถึงไม่มีคำว่าสูงว่าได้แต่ใจ
รู้แล้ว
ได้ไป3คะแนนค่ะ เพลงที่4ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะ
ผม
พี่ใบค่ะ
อุ้ย
ยังโสดโสดอยู่ที่นี่ก็โสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรด
ไปได้ไป3คะแน น
ก็เข้ามาแล้วมันเปิด
รอบนี้คะแนนกระจายสุดๆนะคะ
ไม่นะ
เพลงสุดท้าย
ไม่นะ
เพลงสุดท้ายของรอบนี้นะคะรอบสุดท้ายถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะ
ผมว่าผม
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 ฮิมว่ะ
ขอผมจับขอผมซัดจะทำทะลึ่งเบเบขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะอย่าทำทะลึ่งเบเบ เกินครับเพราะว่ามีดีเจบุดด้าด้วย มีโอ้ยผม เยอะแต่จริงๆแล้วอะแต่จริงๆแล้วพอนับวงจริงอะมีดีเจบุดด้าด้วยแล้วก็มีดีเจอีกคนด้วย
พี่ไม่นับคอนวอยหลังเวทีเขาด้วย
ใช่มี backup ด้วย
วงมันตั้งเยอะตั้งแยะ มันกำกวมมาค่ะ
มากกว่า3คน
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้โจทย์คือมากกว่า3คน
ไม่เกือบแล้ว
พี่ลบ1คะแนนค่ะเพลงสุดท้ายนะคะ พร้อมแล้ว กดกดกด
ผมว่าผม
หมีค่ะ
โปรโมทไหม
ไป
This that pink when I'm this that pink when I'm this that pink when I'm get up get up get Take to the dollar line oh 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 Take to the dollar line ah ah ah
ต้องให้แล้ว
แบ็คเองค่ะ ถือว่าปิดรอบได้ดีปิดรอบได้ดี
โอ้
นะคะ
คือแม่นอยู่นอนเดียวเลย
รอบนี้คนที่ได้ทานมีป๋ากล้าหมีพี่ใบและพี่ฮิมค่ะ
สุดยอดก็กระจาย
สุดยอดเลยปิดด้วยพิงค์เวนอม เชิญทานค่ะ มาสรุปคะแนนนะคะ และแชมป์ใน EP นี้ได้ไปทั้งหมด 9 คะแนน ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ใบตอง
ยอมแล้วยอมครับ
อันดับที่ 2 พี่ฮิมค่ะ 8 คะแนน อันดับที่ 3 มอสค่ะ 6 คะแนน
โอ้โหมาเรียบ
อันดับที่ 4 ร่วมนะคะป๋ากับกล้าค่ะ อันดับที่ 5 หมีค่ะ 4 คะแนนและนัด 1 คะแนน
ดีใจด้วย
ไม่ติดลบก็ดีแค่ไหน
ไอ้นัท
กินไปทีเดียว
นัทแต่มึงเป็น top 7เลยนะเว้ยติด1 ใน 7เลยนะ
1 ใน 7ของคนร้อง
เนี่ยของพวกเราเนี่ย
1 ใน 7เลยจริง
ติด top 7
ดีนะไม่ติด1 ใน 10อ่ะ
ใช่ไหมล่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่ใบตองอีกหนึ่งครั้งนะคะ
สุดยอดครับ
ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมจริงในนี้มี4คน ทำไมกูไม่ลองถวายวะ
เออ
พอคุณลองแบ็คพิงแล้วผมขึ้นไม่ทันไง
เออ
นี่เป็นเพลงไทยอย่างเดียวเลย
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองช่องมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งตู้ซ่อนหมีแล้วก็บางละมาเดี๋ยวให้ทั้งตู้ซ่อนหมีฝากก่อนแล้วกันค่ะ
โอเคค่ะ ก็คือขอฝากช่องตู้ซ่อนหมีนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยเอาจริงๆก็คือติดตามได้เนาะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter IG หรือว่า TikTok นะคะ ก็ไปติดตามพวกเราแล้วก็ยังมีคนอื่นๆอีกในช่องถ้าเกิดใครชอบดู challenge อะไรสนุกๆก็ฝากตู้ซ่อนหมีไว้ด้วยค่ะ
กด sub เยอะ
มาตู้ซ่อนหมีค่ะ
ตู้ซ่อนหมี
บางละมาเชิญค่ะ
อ่ะก็จัดไป
ฝากช่องบางละมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาปั่น TikTok แล้วก็ short clip ไปแล้วครับผมก็อย่าลืมติดตามคอนเทนต์สุดหล่อพวกเราด้วยนะครับผม
มีคอนเทนต์อื่นด้วย มีคอนเทนต์อื่นด้วย
การคอนเทนต์อื่นด้วยมาเรื่อยๆเลยครับผม
ครับผม
โอเค วันนี้ขอบคุณทั้งสองช่องมาก ๆ นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ CQK บรรทัดทองด้วย ที่นี่เป็นสาขาเดียวที่มีห้อง VIP แล้วก็คาราโอเกะ
เลิศเลิศมาก
จองกันได้นะคะ วันนี้ลาไปแล้ว กด subscribe ช่องอารีย์สัมพันธ์ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ